ที่เก็บกุญแจ หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ภาค 1เล่มที่ 3ตอน ที่เก็บกุญแจ ที่ข้างทางมีตัวตึกหลังหนึ่ง เป็นหวังฉีเหนียนใช้เงิน120ตำลึงซื้อไว้โดยผ่านขั้นตอนหลายช่วง เชื่อว่าไม่มีผู้ใดตรวจสอบออกว่าเจ้าของตัวจริงเป็นใคร ฟ่านเสียนขมวดคิ้วพลางมองดูชายฉกรรจ์ที่ถูกมันพันธนาการอย่างแน่นหนาที่มุมห้องสองคน ในปากของชายฉกรรจ์ถูกเศษผ้าอุดไว้ ใบหน้ากลับกลายเป็นแดงก่ำ หางตามีน้ำตาไหลซึมออกมา ทั้งไม่สามารถเอ่ยปากและไม่สามารถฆ่าตัวตาย ฟ่านเสียนถามเบาๆว่าจับได้ที่ใดหรือ เจ้าหน้าที่สังกัดตึกที่สี่สำนักตรวจสอบที่ด้านหลังหวังฉีเหนียนน้อมกายกล่าวว่าที่นอกเมืองเจ็ดลี้ใต้เท้าหวังพบเห็นร่องรอยฝ่ายตรงข้ามหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามถูกพวกเราสกัดไว้ยังกล่าวแก้ตัวแต่ไม่อาจรอดจากการตรวจสอบของพวกเราได้แต่ยอมรับ เมื่อวานใต้เท้าพอออกจากมหานครคนทั้งสองนี้ก็สะกดรอยตามเพียงไม่ทราบว่าพวกมันใช้วิธีใดแจ้งเรื่องนี้ต่อคนของพวกมัน และไม่ทราบว่าคนของพวกมันมีความสัมพันธ์ใดกับวังตะวันออก จนสร้างภาพว่าเป็นการพบกันโดยบังเอิญ ฟ่านเสียนขมวดคิ้วคิดไม่ถึงว่าตนเองคาดเดาเปะปะ กลับพบเบาะแสสายนี้ดูท่าไม่ใช่ตนเองหลักแหลมเกินไปหากแต่ศัตรูโง่เขลาเกินไปมหานครก็ดำมืดเกินไปที่ก้นของทุกคนล้วนมีหางงอกมาเส้นหนึ่งมันยังทราบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองบอกว่าตรวจสอบแท้จริงแล้วคงใช้วิธีทรมานแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมรับก็ไม่ต้องใส่ใจว่าใช้วิธีอันใด ฟ่านเสียนลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวถามหวังชีเหนียนว่าคาดคั้นถามว่าเป็นคนของผู้ใดหรือไม่ หวังฉีเหนียนสั่นศีรษะกล่าวว่าเรื่องนี้มีคนล่วงรู้ยิ่งน้อยยิ่งดีดังนั้นรอให้ใต้เท้ามาสอบปากคำด้วยตนเอง ฟ่านเสียนผงกศีรษะบังเกิดความยินดีต่อความรอบคอบของมันจากนั้นต้องจมอยู่ในห้วงความครุ่นคิดมันมองดูชายฉกรรจ์ที่มุมห้องทั้งสองพบว่าฝ่ายตรงข้ามมีสีหน้าที่เด็ดเดี่ยวแต่ไม่ได้ผ่านการฝึกให้รับทัณฑ์ทรมานมาแสดงว่าไม่ใช่คนของสำนักตรวจสอบและไม่ใช่คนในวังเนื่องเพราะพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นขันที ที่เป็นไปได้อย่างมากคือ นี่เป็นกองกำลังส่วนตัวขององค์ชายรองแน่นอนแม้แต่องค์ชายใหญ่ซึ่งอยู่ไกลถึงภูเขาอินซานก็ต้องสงสัยยามนี้ฟ่านเสียนพลันนึกถึงคำพูดของพระกำกับดูแลทักษิณขึ้นมา เมื่อท่านไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นศัตรูของท่าน ก็อย่าได้เพาะสร้างศัตรูวุ่นวาย ต่อให้ทราบว่าผู้ใดเป็นศัตรูของท่านแล้วจะเป็นไร สมมติว่าเค้นถามได้ว่าเป็นฝีมือขององค์ชายรอง หรือว่าตนเองสามารถเข่นฆ่าข้าหวังเจ้า นึกถึงตอนนี้ ฟ่านเสียนฝืนยิ้มออกมา ทราบว่ามีเรื่องบางประการยังคงอย่าได้สืบสาวให้กระจ่างชัด ฟ่านเสียนยกมือนวดเฟ้นหว่างคิ้วกล่าวว่าไม่ต้องถามแล้วล้วนฆ่าทิ้งไป ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันเป็นภูตร้ายของสำนักตรวจสอบหาประหลาดใจต่อคำสั่งฆ่าเช่นนี้ไม่ จึงรับคำคราหนึ่งเดินออกไป ชักดาบจากข้างเอวจ้วงแทงใส่บริเวณทรวงอกท้องน้อยของชายฉกรรจ์ทั้งสองเสียงจึ๊กจึ๊กสองคราชายฉกรรจ์ทั้งสองถีบเท้าวุ่นวายจากนั้นเหลือกตาสิ้นใจตาย ฟ่านเสียนออกคำสั่งโดยไม่เสแสร้งเป็นเศร้าโศกว่ากลบฝังให้ดี ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันรับคำคราหนึ่งเมื่อออกจากตัวตึกไปตามตรอกซอยเป็นเวลานานทั้งสองค่อยเหยียบย่างเข้าสู่ถนนหลักหวังฉีเหนียนเดินเป็นเพื่อนมันรักษาความเงียบขรึมของผู้ใต้บังคับบัญชาเอาไว้ ฟ่านเสียนพลันเอ่ยปากถามว่าทูตของแคว้นเป่ยฉีกับนครตงอีกำหนดมาถึงเมื่อใดทางสำนักสมควรมีรายงานกระมังหวังฉีเหนียนกล่าวว่าหลังจากเข้าเขตแดนของประเทศมาตึกที่สี่ก็ประสานกับขุนนางท้องถิ่นให้การต้อนรับคาดว่าต้นเดือนหน้าจะมาถึงมหานคร ฟ่านเสียนผงกศีรษะกล่าวว่าตรวจสอบให้กับข้าพเจ้าว่าฝ่ายตรงข้ามมีใครบ้างยังมีมันขบคิดแล้วกล่าวหากว่าไม่ละเมิดกฎสามารถรบกวนให้ทางสำนักส่งรายงานของสายสืบในแคว้นเป่ยฉีมาทางที่ดีตรวจดูว่าเส้นแบ่งของคณะทูตแคว้นเป่ยฉีคืออะไร ก่อนหน้านี้หวังฉีเหนียนได้ยินคำบอกของไทจือทราบว่าใต้เท้าฟ่านเป็นผู้ช่วยทูตเจรจาของฝ่ายตนจึงรับคำคราหนึ่งกล่าวว่าหัวหน้าตึกที่สี่เอียนเย่อไห่มีบุตรชายชื่อเอียนปิงหวินได้รับคำสั่งให้กบดานที่แคว้นเป่ยฉี4 ปีสมควรมีข้อมูลอยู่ไม่น้อย ฟ่านเสียนกระตุ้นเตือนมันว่าเรื่องเช่นนี้หลังจากนี้อย่าได้บอกกล่าวไปเช่นนั้นหากคนของแคว้นเป่ยฉีร่วงรู้คุณชายของใต้เท้าเอียนจะตกอยู่ในอันตรายหวังฉีเหนียนยิ้มพลางกล่าวว่า ใต้เท้ารั้งตำแหน่งทีสือผู้บัญชาการมีสิทธิ์ล่วงรู้เรื่องนี้ ฟ่านเสียนยิ้มออกมากล่าวว่าเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเช่นนี้ยังคงล่วงรู้ให้น้อยลงประเสริฐกว่า หวังฉีเหนียนมองดูรอยยิ้มอันอ่อนโยนของใต้เท้านึกโยงถึงคำสั่งข้าเมื่อก่อนหน้านี้อดบังเกิดความรู้สึกที่ผิดปกติอยู่บ้างมิได้กล่าวเบาๆว่าเมื่อไม่ร่วงรู้ยังดีกว่าร่วงรู้เหตุใดยังต้องสืบเสาะคนทั้งสองนี้คล้ายไม่จำเป็นต้องตาย ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าถึงแม้ว่าไม่ล่วงรู้ยังดีกว่าล่วงรู้แต่ยังต้องสืบเสาะคนทั้งสองนี้ต้องตายเพราะว่าข้าพเจ้าต้องการให้พวกมันทราบว่าข้าพเจ้าล่วงรู้เรื่องที่พวกมันไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าล่วงรู้แล้วชีวิตสองชีวิตนี้ถือเป็นคำเตือน ตักเตือนพวกมันว่าอย่าคิดหมายควบคุมข้าพเจ้า ดูเหมือนว่าเหตุการณ์บนถนนหนิวหลางไม่ได้ทำให้คนที่อยู่เบื้องสูงสงบเสงี่ยมเจียมตัวพวกมันคงเข้าใจว่าข้าพเจ้าข่มเหงได้โดยง่าย มันแม้กล่าวอย่างอ้อมค้อมสร้างความเลอะเลือนสงสัยแก่หวังฉีเหนียนอยู่บ้างแต่ยังค่อยๆเข้าใจความหมายของมันจึงผงกศีรษะรับฟ่านเสียนเผยยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่าข้าพเจ้าไม่เคยเห็นคราบเลือดและคนตายท่านยังไม่ทราบว่าข้าพเจ้าเติบโตขึ้นมาอย่างไร หลังจากนั้นหลายวันเหตุการณ์ปกติการตายของชายฉกรรจ์นิรนามทั้งสองนั้นไม่มีผู้ใดใส่ใจแต่ฟ่านเสียนทราบว่าเรื่องนี้ต้องส่งผลมันไปรายงานตัวที่ตึกไทยฉางซื่อไปเก็บเงินที่ร้านหนังสือมิแสวงหา ไปช่วยงานที่ร้านน้ำเต้าหู้ไปยังทำเนียบมหาเสนาบดีกระชับความสัมพันธ์กับจ้างเหยินในอนาคตหมายถึงพ่อตานั่นแหละลอบเข้าในราชนิเวศส่วนพระองค์บางครั้งอยู่บ้านเล่านิทานให้เม่ยเม่ยฟัง นี่เป็นชีวิตประจำวันของฟ่านเสียน ค่ำคืนนี้มันล้างหน้าม้วนปากตระเตรียมขึ้นเตียงสายตาต้องกวาดมองไปยังหีบหนังสือที่ทิ้งอยู่มุมห้องมันไม่ทราบว่าภายในหีบเป็นอะไรย่อมเกิดความสงสัยอยากรู้แต่เมื่อถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานบวกกับไม่มีกุญแจเปิดไขดังนั้นตอนนี้เกิดความรู้สึกด้านชาอยู่บ้างแน่นอนหากมันทราบว่าเฉินผิงผิงก็ใส่ใจหีบใบนี้คงต้องประเมินค่าของหีบใหม่ไม่ทิ้งขว้างราวกับเป็นของชำรุดหากแต่ขุดหลุมใหญ่ที่ใต้เตียงใช้แผ่นเหล็กปิดคลุมไว้3 ชั้น กุญแจเปิดไขอยู่ที่ใดเล่าคล้ายกับสวรรค์ได้ยินคำถามที่ส่วนลึกในจิตใจของมันพลันบังเกิดซุ้มเสียงกระด้างเย็นชาเสียงหนึ่งดังขึ้นที่พับข้างหูฟ่านเสียนว่า กุญแจอยู่ในวัง ต่อจากนั้นไม้พลองด้ามหนึ่งหวดจากเหนือฟ้า หวดใส่แผ่นหลังฟ่านเสียนอย่างหนักหน่วงแว่วเสียงครางดังหนักๆฟ่านเสียนหลบไม่พ้นถูกฟาดหวดล้มลงกับพื้นแผ่นหลังปวดแปรบปราบ เจ็บปวดจนส่งเสียงไอออกมาสองคำจนที่เบื้องหน้าปรากฏผงคลีคละคุ้ง ผงคลีคลุ้งกระจาย ท่านถอยหลังแล้วซุ้มเสียงของอูจูแม้ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกแต่แสดงว่าปฏิเสธต่อการแสดงออกของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนคุ้นกับสภาพนี้ตั้งแต่เล็กต้องคลืบคลานลุกขึ้นอย่างยากเย็นโคจรพลังภายในกายอย่างช้าๆมองดูมุมมืดของห้องหับกล่าวเบาๆว่าท่านอาวันนี้ไม่เห็นท่านถึงกับเป็นห่วงแทบตาย อูจูไม่คุ้นกับน้ำใจไมตรีในคำพูดของมันอยู่บ้าง จึงถอยกายไปครึ่งก้าว กล่าวเปิดโปงคำโป้ปดของมันว่า เราทราบว่าท่านไม่เป็นห่วงเรา ฟ่านเสียนยิ้มอย่างขมขื่น ท่านอาอูจูเป็นมือสังหารระดับปรมาจารย์ เชื่อว่าไปถึงที่ใดต้องไม่เกิดเรื่องขึ้น แต่ฟ่านเสียนไม่พบหน้ามันเป็นเวลานาน ในใจเกิดความคิดถึงและสงสัยอยากรู้จริงๆ ไม่ทราบว่าวันเวลาที่ผ่านมามันไปทำอะไร อาจบางทีท่านอาอูจูอยู่ข้างกายตนเองตลอดเวลา เหตุใดตนเองจึงไม่ล่วงรู้ <coughs> อูจูกล่าวอีกว่า กุญแจอยู่ในวัง การกล่าวย้ำนี้ทำให้ฟ่านเสียนเรียกสติคืนมา ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นค่อยเข้าใจในบัดดลกล่าวว่า ที่แท้วันเวลาที่ผ่านมาท่านออกค้นหากุญแจ อูจูกล่าวอย่างเฉยชาจนไม่คล้ายเป็นมนุษย์ปุถุชนว่า กุญแจเป็นสิ่งถูกทอดของคุณหนู ตอนแรกไม่สมควรเชื่อฟังวาจาของเฉินผิงผิง ทิ้งกุญแจอยู่ในวัง มันกล่าวสืบต่อ เราใช้เวลาค้นหาในวังขั้นต้นคำนวณสถานที่ที่เป็นไปได้3แห่ง ฟ่านเสียนร่ำร้องเบาๆว่า นี่เสี่ยงอันตรายไปแล้ว ส่วนลึกในใจมันบังเกิดความขุ่นเคืองอยู่บ้าง ท่านอาอูจูแม้เป็นยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ แต่ว่าวังหลวงไหนเลย เป็นสถานที่ย่างกรายเข้าไปได้ อย่าว่าแต่เหล่าราชองครักษ์ล้วนเป็นมือดี เพียงคำกล่าวของเฟยเจียในสี่ปรมาจารย์มีบุคคลที่ลึกลับที่สุดผู้หนึ่งซ่อนอยู่ในวัง ท่านอาอูจูกับเสี่ยงอันตรายเข้าวังติดต่อกันหลายครั้ง หากว่าถูกผู้คนพบเห็น ปรมาจารย์ลึกลับท่านนั้นย่อมต้องลงมือ บวกกับราชองครักษ์พกพาดาบ500นาย ต่อให้ท่านอาอูจูมีฝีมือเลิศพบจบพระสุธา ก็ไม่มีชีวิตรอดกลับมา อูจูคล้ายไม่ทันพบเห็นความขุ่นเคืองของฟ่านเสียนยังกล่าวสืบต่ออย่างเฉยชาว่าท่านต้องการกุญแจหรือไม่ ฟ่านเสียนสงบเยือกเย็นลงล่วงรู้เจตนาการมาของท่านอาอูจูในวันนี้ ที่ผ่านมาอีกฝ่ายเป็นคนซ่อนตัวในความมืด หากมิใช่มีเรื่องใดคิดสื่อสาร ฟ่านเสียนถึงกับระแวงสงสัยว่าอีกฝ่ายใช่ไม่มีวันพบหน้าตนเอง เพียงคุ้มครองตนเองอย่างลับๆหรือไม่ คืนนี้ท่านอาอูจูเอ่ยถึงเรื่องกุญแจ คงไม่ใช่มาขอความเห็นชอบจากตนเอง หากทว่าเรื่องนี้ต้องให้ตนเองมีส่วนร่วมด้วย ทางบ้านเจาะอะไรไม่รู้ เจาะดอกสว่าง เจาะสว่าง แต่ว่าหากท่านอาอู่จู๋ต้องการหยิบฉวยของสิ่งหนึ่งจากโลกนี้ หากแม้ว่ามีความยากลำบาก ตนเองยังจะช่วยเหลืออันใดได้ ฟ่านเสียนทางหนึ่งครุ่นคิดทางหนึ่งกล่าวเบาๆว่า ต้องการให้ข้าพเจ้าถามอะไร อู่จู๋ส่งเสียงจากหลังแถบผ้าสีดำว่า ภายในวังมีสถานที่สามแห่งยากจะเข้าไปได้ ฟ่านเสียนเกิดความสงสัยอยากรู้ ออกปากถามว่าเป็นสถานที่ใดสามแห่ง ตำหนักซิงชิ่ง ตำหนักหานกวาง ตำหนักกวางซิ่น ฟ่านเสียนรับฟังจนงงงันวูบต้องฝืนยิ้มออกมา สถานที่สามแห่งนี้เป็นที่ซึ่งวางมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดที่สุดในวัง เพราะว่าเป็นที่ประทับของฮ่องเต้ ฮองไทเฮา กับจางกงจู อย่าว่าแต่เป็นสถานที่ที่ยากเข้าไปในที่สุดที่เข้าไปที่สุดในวัง สามารถบอกว่าเป็นสถานที่ยากเข้าไปที่สุดในโลก อูจูกล่าวว่าเราต้องการให้ท่านหาทางลากถ่วงขันทีที่เรียกว่าหงซื่อหยางอยู่นอกวังสักหนึ่งชั่วยาม ฟ่านเสียนรับฟังจนขมวดคิ้ว หงซื่อหยาง หงกงกงหรือ นี่เป็นหัวหน้าขันทีในวังผ่านมาสามรัชกาล ฟังว่านับตั้งแต่สถาปนารัฐชิ่งเป็นต้นมา มันก็อยู่ในวังแล้ว หงกงกงมีขุมกำลังลึกล้ำ หากว่าท่านคิดไปขโมยกุญแจจากในวัง เหตุใดให้ตนเองหลอกมันออกนอกวัง นี่มีความสัมพันธ์อันใด มันพลันนึกได้เรื่องหนึ่ง ต้องเงยหน้ามองดูอูจูด้วยความตระหนกกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่า หรือว่าหงกงกงเป็นปรมาจารย์ที่เล่าลือว่าลึกลับที่สุด คราก่อนเฟยเจียเคยบอกว่าแผ่นดินมีสี่ปรมาจารย์ หนึ่งคือกระบี่สี่ทัศนานครตงอี หนึ่งคือราชครูแคว้นเปยฉี ฉายาขู่เหอ หนึ่งคือเมฆลิ้วล่องหัดกำจายเยี่ยหลิวหวินรัฐชิ่ง ยังมีอีกท่านหนึ่งก็เป็นชาวชิ่ง แต่ไม่มีผู้ใดทราบว่ามันเป็นใคร ด้วยขีดความสามารถของสำนักตรวจสอบ เพียงสืบทราบว่าปรมาจารย์ท่านนี้สมควรซ่อนตัวอยู่ในวังของรัฐชิ่ง อูจูสั่นศีรษะกล่าวว่า เราไม่ทราบ เราไม่เคยประมือกับมัน แต่เราทราบว่าในวังตอนนี้ หากมีคนพบเห็นร่องรอยของเรา จะเป็นขันทีที่เรียกว่าหงสือหยางฟ่านเสียนผงกศีรษะรับ ครุ่นคิดว่าด้วยความระมัดระวังตัวของท่านอาอูจู ขันทีชราแซ่หงคงเป็นบุคคลที่ลึกล้ำสุดอย่างข้าที่สุดในวัง แม้แต่ท่านอาอูจูยังเกิดข้อกริ่งเกรง อย่างนั้นหงกงกงคงเป็นปรมาจารย์ลึกลับนั้นแล้ว อูจูมีนิสัยชืดชากระทั่งเยี่ยหลิวหวินยังกล้าฆ่า เพียงแต่ฆ่าไม่สำเร็จเท่านั้น ดังนั้นย่อมไม่มีข้อกริ่งเกรงต่อปรมาจารย์ท่านใดในแผ่นดิน เพียงแต่ครั้งก่อนเพื่อปกปิดความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับฟ่านเสียน จึงลงมืออย่างเฉียบขาด ส่วนครั้งนี้คิดขโมยกุญแจดอกนั้น ลักษณะของความเคลื่อนไหวจึงผิดแผกไป ฟ่านเสียนใคร่ครวญถึงหมายกำหนดการเฉพาะหน้า นึกโยงไปถึงเรื่องที่แคว้นเปยฉีกับนครตงอีแต่งทูตมาเจรจา สุดท้ายนึกหาวิธีเชื่อมสัมพันธ์กับหัวหน้าขันทีในวังหลวงไม่ได้ เรื่องนี้ก็ไม่สะดวกกับการขอให้บิดาออกหน้า ไม่เช่นนั้นต้องอธิบายเรื่องราวที่มันไม่คิดอธิบายบอกกล่าว ต่อจากนั้นฟ่านเสียนตาตากระจ่างวูบกล่าวว่าว่านเอ๋อสมควรล่วงรู้เรื่องราวในวัง นางใช้ชีวิตอยู่ในวังจนกระทั่งต้นปีนี้ค่อยแยกออกมา วันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะลองเดินเส้นทางสายนี้ดู อูจูมองดูมันแวบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาว่า เราเพียงให้ท่านลากตัวหงซือหยางออกนอกวังหนึ่งชั่วยาม ส่วนท่านคิดใช้วิธีใดนั่นเป็นเรื่องของท่าน ฟ่านเสียนยักไหล่กล่าวว่า สูมักมอบหมายภารกิจที่ยากลำบากที่สุดแก่ข้าพเจ้า สูหมายถึงท่านอาเนี่ยแหละ นี่เป็นคำล้อเล่น หลายวันมานี้มันไม่ได้จับเจ่าคุยกับท่านอาอูจู คล้ายลืมเลือนว่าท่านอาอูจูไม่ได้มีอารมณ์ขันเท่าใด ได้ยินท่านอาอูจูกล่าวอย่างขึงขังว่า อย่างนั้นพวกเราสับเปลี่ยนหน้าที่ เราไปฆ่าหงซือหยาง ไม่ว่าสำเร็จหรือไม่ สมควรลากถ่วงมันไว้สักสามชั่วยาม ส่วนท่านเข้าวังไปค้นหากุญแจ ฟ่านเสียนพบว่าตนเองกำลังขนย้ายหินก้อนหนึ่ง ทุ่มใส่เท้าของตนเองจะรีบกล่าวอย่างนอบน้อมว่า เพียงแค่ขโมยสิ่งของยังคงอย่าได้เสี่ยงอันตรายไปถ้าสู้กับหงกงกง ข้าพเจ้าจะลองสัมผัสมันดู หลังจากเยี่ยอูจูจากไป ฟ่านเสียนค่อยนึกออกว่าตนเองคล้ายไม่มีวิธีหาอีกฝ่ายจนพบ อย่างนั้นหากว่าตนเองเตรียมการพร้อมสรรพจะแจ้งต่อท่านอาตาบอดอย่างไร มันล้มตัวลงนอนบนเตียงใหม่ สายตาที่มองดูหีบหนังสีดำเริ่มเปลี่ยนไป หากว่ากุญแจเปิดไขเก็บซ่อนอยู่ในสถานที่อันมิดชิดที่สุดในวัง รู้จักความสำคัญข้อนี้แสดงว่าภายในหีบคงบรรจุไว้ด้วยสิ่งของที่สำคัญหรือว่าน่ากลัวอย่างยิ่งยวด ยกตัวอย่างเช่นแผนที่ทางชายแดน รายชื่อจารชนระดับสูงของสำนักตรวจสอบซึ่งมารดาเป็นคนจัดตั้งขึ้น หาไม่ก็เป็นลายแทงขุมทรัพย์ของตระกูลเยี่ย ฟ่านเสียนไม่สามารถหลับต่อต้องผุดลุกขึ้นแต่หีบหนังสีดำไปใต้เตียง คล้ายกับว่าเช่นนี้ค่อยเพิ่มความปลอดภัยกว่าเดิม จบเล่ม3ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ